สวัสดีครับนะฮะวันนี้เรานะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็เป็นช่วงของปีใหม่ด้วยนะฮะวันนี้เราพามาเล่นนะฮะแนะนำกีฬาสุดเด็ดนะฮะความสนุกสนานนะฮะของเด็กต่างจังหวัดนะฮะเรามาดูกันว่าในพื้นที่ของเขตตรงนี้เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาว่างเขาทำอะไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวพามารู้จักกับนะทีมงานของพวกเราเดี๋ยวจะพาไปชมว่าวันนี้เรามีอะไรสนุกๆกันนะฮะเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ อ่าวันนี้เนี่ยเราจะพาเล่นอะไรกันฮะแนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อแจ็คครับ วันนี้เราจะมาเล่นไก่กันครับ
อ่าน้องแจ็คนะฮะคนที่สองนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อปีใหม่ครับไม่เล่นชื่อไก่ครับ
อ่าน้องปีใหม่นะครับอ่าวันนี้มาตีไก่ชนนะฮะเล่นไก่นะฮะคนต่อไปครับ
สวัสดีครับผมชื่อจันครับ
ชื่อจันนะฮะนะวันนี้สามคนเนี่ยนะฮะจะพาไปนะหาไก่ชนนะฮะไปเล่นไก่ชนวันนี้เราจะพากันไปที่ไหนเอ่ย
ป่าอ้อยครับ ป่าอ้อย
ไปป่าอ้อยเนาะเดี๋ยวจะพาไปพาไปไปป่าอ้อยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะมีไก่ชนเด็ดๆนะฮะให้ชมกันบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมด้วยกันนะฮะ อ่านะตอนนี้เนี่ยนะฮะสามหนุ่มนะสามหนุ่มสามมุมนะครับกำลังพาไปนะฮะหาพื้นที่นะครับในหาไก่ในการหาไก่ชนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นะว่าไก่ชนที่จะนำมาเล่นกันนะฮะสนุกสนานแบบเด็กๆนะฮะในสมัยยุค เก้าสิบ จะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยกำลัง มุ่งหน้าพากันไปนะฮะจะต้องคัดเลือก ไก่ตัวแข็งแรงดีๆนะฮะเพื่อที่จะนำมาตีกัน นะถ้าเกิดว่าไก่ของใครนะฮะ ตายก่อนคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายแพ้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะนะมีการเล่นกันลักษณะอย่างไรนะฮะ อ่านะตอนนี้กว่าจะได้ไก่ชนมานะฮะใช้เวลาหาประมาณเกือบชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะหลังจากที่เราหามาได้นะตอนนี้นะ ผู้แข่งขันเนี่ยตอนนี้มีไก่ชนไว้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยคนละสามตัวนะเดี๋ยวเรามาฟังว่ากติกาสำหรับ การแข่งขันในวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้คณะกรรมการนะฮะเดี๋ยวให้กรรมการผู้ตัดสินเนี่ยนะครับได้อธิบายนิดหนึ่งนะฮะว่าเป็นยังไงเชิญฮะ
ครับคือ ในการแข่งขันจุดนี้คือว่า เออการเออ พบกันหมดถ้าแพ้สองครั้งคือตกรอบไปเลยครับคือเราเอามาชิงกัน มีแค่ที่ไก่สามตัว หรือคนไหนที่มีไก่เหลือตัวหนึ่งก็ชนะเลยนะ
อ่ะนะเริ่มเลยไหม
โอเคครับ ครับเริ่มเลยครับ
อ่านะนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไก่ผมยังไม่สนุก
<laughs> งั้นเริ่มเลยนะ
ไปหาไก่ได้โอเคนี่คือเออคู่คู่ชื่ออะไรนะ
อ่ะ
แจ็คครับ
แจ๊กกับ ไม่ปีใหม่ก่อนครับ
อ่ะปีใหม่ก่อนนะฮะอ่ะโอเคอ่ะ
เอาเรื่องเรื่องเรื่องมาเอาก็เอาก็เฮ้ยใครตีก่อนทีนี้
อ่ะเชิญเลย
ไปใครตีก่อน แค่ตีก่อน เอาไงเนี่ย
<laughs> อ่าได้ใครได้ใครตีก่อนได้ใครตีก่อน
พี่ใหม่ตีก่อน
อ่าปีใหม่ตีก่อนนะฮะ
เสมอกันเสมอกัน เอาเอาเอาอีกตัว
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยมัน
เอ๊ะ
มัน
ไปเออเมื่อเมื่อกี้ไปตีเขาแล้วหัวหลุดเหรอ
มันจะมีเหลือปะเนี่ย อ่าหัวหลุด
หัวหลุดหัวหลุดก่อนตีหรือว่าตีเขาแล้วหัวหลุด
หัวหลุดพร้อมกันคือแสดงว่าเสมอกัน
อ่าแสดงว่าเสมอกันหัวหลุดเหมือนกันนะฮะอ่าต่อไปเลยฮะต่อไปเลยครับ
เอาเอาเอา หนึ่งเอา
วางวางให้ดี
เฮ้ย
อ่าเดี๋ยวดูนะจับภาพช้านิดนึง
ไก่ไก่ ไก่ตัวเล็กมากเลย
เองจับให้ตรงหน่อยก็ได้
อ่าเชิญเลยฮะ
ไก่ตัวเล็ก
สวัสดีค่ะ
เอาตัวอื่นมันวางตีไม่โดน
เอา เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ เอา
ไอ้ใหม่ที่กู
เอาไอ้ไม่ตีมั่ง
เอ ย ยังยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดยังไม่หลุด
ยังไม่หลุดยังไม่หลุด
ไก่มึงไม่มีแรงอะไหม
โอ้ไก่ใหญ่แต่ว่า ตายแพ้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 อย่าหัวเราะดิอย่าหัวเราะ
<laughs>
อีกตัวหนึ่งอีกตัวนึง
อันนี้ เอาไม่แพ้แล้วแพ้แล้วคือใหม่ก็ตกใหม่ก็ไว้ก่อนแต่นี้ก็คนแพ้เจอกับคนเนี้ย
อ่าต่อไปเป็นใครฮะ
เออ คือเออเอ้ยเออแพ้กับคนนี้แหละเอา
มา
อืม
ไก่เอาไว้
เฮ้ยถ้าไอ้ใหม่แพ้ไปก็จบข่าวนี่แหละ
ไอ้ใหม่แม่งตีตัวใหญ่กูตายเลยไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดู
เออไปใหม่แพ้ไปจบข่าวนะใหม่
ไม่สัตว์ใส่กระอักระดิ
อ่ะ ตี เอาเป่าชุบ
ไร มึงอะไร
เป่าชุบ อ่า
กระดาษกระดาษกระดาษยิงฉุบ
เออ
เมื่อจันเงือกดิ
ไม่ตีก่อน เฮ้ยเอาเอาเอาก้านมันก้านมันก้านก้าน เอาอีก
เยี่ยมมือกูเหี้ย
เอาไม่ไม่
มา
จันจันตี
อัตราดอกเบี้ยการชนะหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs> ใหม่แพ้แล้วใหม่แพ้แล้วตกรอบแล้วทีนี้เขาคู่ชิง คือคู่ชิงเลย
อ่ะคู่จริงฮะคู่จริง
คู่มีมีเหลือป่ะ มีเหลือตัวหนึ่งเออเอาเหลือไว้ก่อน อ่ะคู่
ไอ้เท่ามึงเอาใหญ่มันเลยเหรอจึงมันเกิน
ความโหดร้าย
ยังยังไม่ขาดยังไม่ขาด
ยังไม่การไม่มันใจ
<laughs>
มันจวนเลยระเฮียนะ
เอา
มันจวนเลย
ดีมา
ระเฮียนะ
เอาคู่กัน
นี่ตัดสินเลย
ดี
โอ้โหขาดไปแล้วครับขาดไปแล้วครับขาดไปแล้วครับ เอาพ่อพ่อหนึ่งหนึ่งใช่ไหมอันนี้นี่มาคู่กับไอ้นี่ว่าไอ้พอแล้วบอกว่า
เออเปิดโม่เลยเต็มมือ
วันนี้เหลือเยอะชิบหายเลยแบ่งเพื่อนตีตีมันเลยดิ อันนี้มันชนะแล้วเอาอีกเอาอีกเอาอีกเลยเอาอีกนะให้มันหมดไปเลย
เอาอีกอีก นี่คือ อยู่ในตรง
แต่จันชนะแล้วนะ
ระยะ
จันเป็นแชมป์แล้วนะ
ตบเลดนี่ไง
เองคัดเลือกตัวมาที่มันไม่ดีไงตำหลักเองต้องคัดเลือกตัวมาที่ดีเองจริงเอาแข่งกันเนี่ย
การเลย
อ่าแค่จริงอีก
ชนะได้ติดต่อป่ะ
ฮะตีต่อไปเลย <laughs> มันไปเลย
ให้ผมติดต่อ ดำเลชนะ
แต่ไอ้ไอ้ไอ้จันชนะแล้ว
ดูนะ
ไอ้เลือกตัวตัวตีไม่ดีอ่ะ
รอดูอยากพูดเยอะ โอ้เต็มมือเลย ตีมา
แพ้แล้วพอแล้ว อันนี้มันแข่งป่ะเนี่ย
ทำไม
ตีไหมใหม่
บัดมา
มาดิ
อ่ามามามา
อ่าตีเลย
เป็นไม้เลย แล้วไงต่อ
จบการแข่งขันชุดนี้ ปิดแล้วป่ะพี่ยัง
อ่ะ
ปิดยังพอยังพี่
อ่ะสรุปได้ยังฮะว่าใครชนะ
สรุปแล้วว่าจันเขาชนะสอง สองไฟล์รวด จันชนะ
อ่าปรบมือให้จันหน่อยยกมือ
มันมีตัวไก่ที่มันสวยงามไก่ต้องไก่สวยๆมันโชว์
นะเป็นที่เรียบร้อยนะเป็นที่เรียบร้อย
ไก่สี
อ่านะตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการแข่งขันไก่ชนนะฮะหลังจากที่หามาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้นะเดี๋ยวเราก็จะทำการมอบรางวัลให้กับผู้ที่ชนะนะครับนะก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานของนะ วิถีชาวบ้านนะครับที่จะ มาเล่นกันสนุกสนานตามแบบวิถีนะฮะของวัยรุ่นสร็อกกราวนั่นเองนะฮะติดตามชมได้ความสนุกสนุกนะฮะคลิปของเราสำหรับรอบถัดไปนะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ